สวัสดีครับพิกุลทอง ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาวิ่งอยู่ หนองขวางครับ เป็นงาน สระหลวงครับ บ่อก็ประมาณ หนึ่งไร่ครับ เป็นสระของโครงการ ก็ทีมงานของผู้ใหญ่เจื้อครับ วันนี้ พิกุลทอง ดั้มซิ่ง ก็ได้มาวิ่งร่วมด้วยนะครับ วันนี้มีแต่ ล็อกกี้ร้อยเก้าห้าสี่คันครับ ทีมงานนี้ทีมงานล็อกกี้ครับร้อยเก้าห้า นี่เป็นทางขึ้นครับ ทางขึ้นก็ ชันเหมือนกันครับแต่ก็ ขึ้นไหวครับ ร้อยเก้าห้าสักอย่างครับ วันนี้ก็วิ่งกับ ฮิตาชิครับ สีน้ำเงินครับ วันนี้ก็ฝน คงจะไม่ตกครับเพราะว่าตอนนี้ฝนก็กำลังทิ้งช่วงครับ ก็จะมีวิ่งได้ไปเรื่อยๆครับ จะดูเจ้าล็อกกี้คันนี้ขึ้นไหวไหมครับ เพราะว่าทางปากบ่อก็ ชันมากครับ แต่ก็น่าจะไหวนะเครื่องร้อยเก้าห้าครับ โอ้ ขึ้นสบายๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นการถอยยาวแล้วครับ ถ้าพลาดนิดหนึ่งร่วงลงบ่อเลยครับเพราะว่าที่ถอยมันแคบครับ เนี่ย ถอยริมปากบ่อเลยครับ แต่พลาดมาก็กิ้งเลยครับรถ ลงบ่อเลยครับ ถอยแบบเสี่ยงๆเลยครับ พลาดนิดเดียวก็ มีหวังตกบ่อแล้วครับ ต้องใช้ฝีมือหน่อยครับ ขุดบ่อเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ ขุดได้สวยมากครับ ฝีมือของ คนขับแมคโครชูศักดิ์ครับ ทำได้ทุกอย่างครับ คนนี้เก่งมากครับ นี่คือร็อกกี้คันชนโซเฟียครับ ยกขึ้นยกลงได้ครับคันนี้ แต่งสวยมากครับ ลูกชายผู้ใหญ่เชื้อจัดให้ครับ คันชนใหญ่มากครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตาม พิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ